ສະບາຍດີ ຕອນນີ້ເຮົາກຳລັງຍ່າງເຂົ້າໄປໃນວັດ ເພາະວ່າມື້ນີ້ເປັນມື້ວັນສິນ ຂຶ້ນ ສິບຫ້າຄ່ຳເດືອນຫ້າລາວ ເຮົາກໍເລີຍໄດ້ມີໂອກາດມາເຮັດບຸນ ດ້ວຍການເອົາເຂົ້າປາອາຫານມາຖວາຍພະ ແລະນີ້ກໍແມ່ນວັດຖ້ຳຈຳປາ ຢູ່ບ້ານຫ້ວຍລືສີ ເມືອງວາຈຽງ ແຂວງຈຳປາສັກ ສ່ວນຫຼາຍຈະແມ່ນພະທີ່ເພິ່ນຍ່າງທຸດົງມາພັກໃນວັດແຫ່ງນີ້ ເພາະວ່າວັດແຫ່ງນີ້ຢູ່ໃນປ່າ.
ก็เริ่มสิติดก็ได้
อันนี้เขาจกเส้น
ประมาณบ่ด้วยอีกเลย
มือตื่นๆกับเนาะปกติหั่นเจ็ดโมงนี่นอนเด้ แต่ซื้อโทรศัพท์มานี่นะ ลืมตาสิเช้าแล้วนอนดึกแล้ว
เออคันมีเวียกใครแหน่บ่ค่อยนอนบ่ค่อยดิ้นเด้อแต่คันบ่มีเวียกนี่โอ้ย
ก็พอได้แซ่บแต่แบบต้องแต้งต้องแต้งต้องแต้งมาก็บ่ได้ตอบไป แต่บ่พอสิได้นอน
ดินเกมแห่งตะมวน
โอ้ยเขาดินเกมฟรีไฟมันหมด
เออดินมีฟางมันได้คน บ่ตกข้างแต่ไม่ยีเบ็กเถิด
ขี้ดื้อตีนคน ดวงมันไปเรื่อยเลยลงไป
แก้มกาบพระเนาะ
งามงามงาม
ครับครับบัดนี้
กราบเด้อ กราบกราบกราบช่วย กราบช่วย กราบ
เอาพร้อมกันก็ได้เนาะ นะโมตัสสะ
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พนม เอาเอาดังๆนะโมตัสสะ
นะโมตัสสะ
ภะคะวะโต
ภะคะวะโต
อะระหะโต
อะระหะโต
สัมมา
สัมมา
สัมพุทธัสสะ
สัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะ
นะโมตัสสะ
ภะคะวะโต
ภะคะวะโต
อะระหะโต
อะระหะโต
สัมมา
สัมมา
สัมพุทธัสสะ
สัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะ
นะโมตัสสะ
ภะคะวะโต
ภะคะวะโต
อะระหะโต
อะระหะโต โนพันเต
ปิณฑาปตานิ
ปิณฑาภัตตานิ
สาปริวรา
สาปริวารานิ
สมณีรัสสา
สมณีนัสสา
อัมหากัง
อามากัง
ทีฆะตัง
ทีกรตัง
ตายะ
ทิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่ทานสมณเณรผู้เจริญ
ข้าแต่ทานสมณเณรผู้เจริ
พวกข้าน้อยทั้งหลาย
ญ พวกข้าน้อยทั้งหลาย
ขอน้อมถ
ขอน้อมถวาย
อาหารบิณฑบา
อาหารบิณฑบาต
ต พร้อมทั้งเครื่องบริวาร
พร้อมทั้งเครื่องบริวาร
ทั้งหลายเหล่านี้
ทั้งหลายเหล่านี้
ให้แก่สมณเณร
ให้แก่สมณเณร
ขอสมณเณรจงหา
ขอสมณเณรจงหา
อาหารบิณฑบาต
อาหารบิณฑบาต
พร้อมทั้งเครื่องบริวา
พร้อมทั้งเครื่องบริวาร
ร ทั้งหลายเหล่านี้
ทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าน้อยทั้งหลาย
ของข้าน้อยทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุ
เพื่อความสุข
ข แก่ญาติมิตรทั้งหลาย
แก่ญาติมิตรทั้งหลาย
ສັບພະສັດ ທັງຫຼາຍ
ສັບພະ ສັດທັງຫຼາຍ
ຕະຫຼອດຮອດເຈົ້າກຳ ນາຍເວນ
ຕະຫຼອດ ຮອດເຈົ້າກຳ ນາຍເວນ
ສັດ ໃດມີທຸກ
ສັດໃດມີທຸກ
ຂໍໃຫ້ພົ້ນຈາກ ທຸກ
ຂໍໃຫ້ ພົ້ນຈາກທຸກ
ສັດໃດມີ ສຸກ
ສັດ ໃດມີສຸກ
ຂໍໃຫ້ສຸກຍິ່ງໆ ຂຶ້ນໄປ
ຂໍ ໃຫ້ສຸກຍິ່ງໆຂຶ້ນໄປ
ຕາບຕໍ່ ເທົ່າ
ຕາບ ຕໍ່ເທົ່າ
ເຂົ້າສູ່ພະນິບພ ານ
ເຂົ້າ ສູ່ພະນິບພານ
ໃນອະນາຄົດຕະກ ານ
ໃນ ອະນາຄົດຕະການ
ເບື້ອງໜ້ານັ້ນ ເທີ້ນ
ເບື້ອງ ໜ້ານັ້ນເທີ້ນ
ສາທຸ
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 ສາທຸ ອະນຸ
ອະນຸ ໂມ
ປຸງໃສ່ຜ້າແພຫັ້ນລະ ເອີ ແຫຼະ ຂຶ້ນເທິງເລີຍ เออ ได้แล้ว
ໃສ່ຖວາຍອາຫານ
เจ้าอีกแล้ว
มีบวงได้จานปันเนี่ย
ຮະ ກິນຫຍັງເຈົ້າກໍເອົາບ່ວງ
จานบวงมาปันนึง ใส่เนี่ย เพราะว่าเป็นตักเป็นเอาใส่ในผ้าขาวโลด
ມາໃສ່ໃຫ້ເຮົາຈຶ່ງດີ ແບບນີ້
โอ้นี่ต้นเป็นนัวอันนี้ที่ผมมีมาเสือ ไปถ้ามาโทมหาเรื่องมาอยู่ จะเรื่องโทรหาระเบียง เรามาระเบียง เรามาระเบียง ไปเฮ็ด โทรมาหาระเบียง
ใช่ ต่อเลย มาต่อเสริมมาต่อ
บ่พี่ก็ได้
ที่ก็ได้มาพระ
อืม ตัดตัดออก ตัดตัด
เบ็ดนาทีแล้ว
วาสันตุสัพพะโลโควินาศตุ มาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะ อาภิวาทนาสิริสานิจังวุธาปจายิโน จาตารโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลัง อายุโทปะละโททีโลวันนาโทปฏิภาณโท สุขัสสตาตเมธาวีสุขันโสอธิคาสติ อายุงพัทวาปาลังวันนังสุขันจะปฏิภาณโท ทีกายุยาสวะโหติยะถายะตุปปาสติติภวตุสัพพมังคารังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัทธาสุธีภวันตุเตภวตุสัพพมังคารังลักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะสัทธาสุธีภวันตุเตภวตุสัพพมังคารังลักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาสุธีภวันตุเต เด้อ
มาดูลุงไทยโปรตุเกส นะ จะมีดูเลย ลุงไทย ลายลูกหรือบ่ทายลงเพจ เดี๋ยวเบิ่งเบิ่งสอนมันสิเหียเนี่ยคือ มันคือขิงคือมือ ถ่ายดูเด้อ เออก็ตัวจะว่าเมื่อรักแปด
อืม
แต่เขาเมื่อรถตลาด แต่ว่าเขาเมื่อรักแปดก็ ตามตามตัว
ตอนนี้ก็
เอ้ย
ถึงเวลากินข้าวสามัคคีแล้วเนาะ อาหาร
เลือกทิปเขาใหญ่ทิปเขาใหญ่
เออเออ
วัดป่าคนบ่ค่อยหลายปานใดดอกวัดป่า
แม่น เพราะว่า
น้อยสองคนขึ้นไปก็เอิ้นว่าหลาย
ไปยากมายาก
นี่ได้แต่นี่สุดยอด
อากาศดีดีอยู่แถวนี้
เอา ให้ให้เจ้าทิปเขาใหญ่เจ้าสิได้อ้วนขึ้น
อ่ะเอาลงมือ
ที่ใจจะมาคิดจากของบ้านก่อนของข้าวแถว กินนะบี้จานมันอย่าบี้ถ้วยเด้
ตัวใส่ เบะเปะ
อืม เลียนแบบเล่าอะนะ
จิ้มจิ้มคือ ค้างมันแห้งแล้วก็พริกไว้ไม่ได้มันไม่หมด
นั่งครับลูก
ทั้ง
ดำ เอาไหม
บ่ของเขามา บัญชีบ่ค่อยเห็นจะมานะ
อ๋อบ่สูได้มาส่วนไหนมีแต่อยู่วัดบาทอยู่ในบาท
เข้ามาช่วย
มาใส่บาตรบ่ไม่ได้ใส่โตนจ้ะ
มามามา มาสาดีกูบ่มามามาหลังก็สบายหลัง
มันสันอยู่
ใส่บาตรแล้วจะตื่นกินข้าว
ฮะ
ตามมาก็เป็นบ่ทันได้สันแล้วฮะ
ใส่บาตร
มาไว้เลย
ความ กี่ว่าแต่ย่างกามันก็ยังคือแต่คือเห็นแต่ว่าคือจะสิมาก่อนแหละมันจะอยู่ไกล
บ่แล้วยังมีพอแล้วเนี่ย
มา แต่ข้าวเขาเห็นนะ
เอามานะเอาไปถวายเพิ่นโลด
ไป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 เมื่อเด้อ ไปเมื่อเมื่อเมื่อ
เก็บเอาโลดเก็บเอาโลด
ไปทีนี้ไปลูกงานเต่างานเพลงแม่อยู่บนมันไกลเลยเนาะเขาคนบ่มีรถร่างหั่นน่ะ รถจานมันแล้วก็ค่าตักยาแล้วเรากินของยาร่าง
เอามาทำไมไป
ตัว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 เป่าก็ดีได้หัวอาบน้ำอาบในงามงามคน
บ่
บัดอาจารย์เศร้าเป่ามาแต่สามสามแด่คือกัน
ตะกี้เราว่าสิไปเทศท่ากับปากซองไปเบิ่งเดียวบ่มีคนเดียว
เนี่ย
ไปขับมา
ที่อะไรอาจารย์สิลองประจำตามเก็บอาจารย์เมื่อก็น้อยเลยตามอาจารย์ว่าจะอยู่นี่แล้วอาจารย์ จะอยู่นี่แล้ว
มันมาจังกินจังไง มันก็จะ เป็นอากาศเย็นแล้วนี่
รอดบุรอดบุรอด
บุญรอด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 บุญเรือบุญโลดบุญรอดบุญเรือบุญโลด
แม่งสักทีพูดพูดแรกเลยพูดโอ้ยเอามาบุหลอดไปเลย
บุญรอดไปใช้ว้าวของกูเป็นอวดเป็นไงเป็นไงอีกนี่โอ้อีอ่อนโอ้
แต่ก่อนให้ลายแต่ก่อนสิบบาทใช่ใช่ใช่นี่เขาเห็นแต่อยู่กับขึ้นอยู่ตรงนี้เขาว่าเดียวมากตัวเป็นนัว
บุญรอดเนี่ยบุญรอดบุญรอดบุญรอดโอเคเรียบร้อย
ได้มาดิวันที่สิบแปดสิบเก้า
ตามมึงซื้อ
เอาซื้อ
เออเออเออเขาคือ เสียเงินไปบ่ได้ได้เนี่ย ก็แป้นทงหน่อยๆบ่มีพ่อบาทเดี๋ยวนี้นะ
เนาะเป็นอันเสร็จสิ้น
มันแม่นอยู่บ่แม่น
หลังจากที่เสร็จพิธีแล้วแล้วเราสิพาทุกคนไปเลาะเบิ่งบริเวณรอบๆวัดเนาะเดี๋ยวเราสิพาทุกคนลงไปเบิ่งถ้ำเนาะที่เพิ่นสร้างเป็นกุฏิพักของพระสงฆ์องค์ข้าเจ้าเดี๋ยวย่างลงมาเบิ่งนำกันเลย โอ้อากาศเย็นสบายอีหลี โอ้ อากาศเย็นขนาด อันนี้สิแม่นน้ำออกบ่อจากมูลหิน น้ำใสอีหลี ก็เจอก็สิเอาน้ำอยู่นี่ไว้ใส่ เดี๋ยวย่างไปเบิ่งหม้องอื่นต่อ สถานที่นี้แม่นสถานที่ที่พระสงฆ์สามเณรที่เพิ่นเดินธุดงค์มามานั่งสมาธิเนาะหรือว่ามานั่งไหว้พระภาวนาอยู่สถานที่แห่งนี้ โอเคเนาะตอนนี้เราก็สิพาทุกคนกลับบ้านแล้วเนาะขอบใจทุกคนที่เข้ามาเบิ่งคลิป เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ขออวยพรให้ทุกคน มีแต่ความสุขโชคดีกันแล้วกันบ๊ายบายไปแล้ว